ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนมาดู ผมว่าเอาชุดที่เป็นคู่โต๊ดอีกทีหนึ่งเพื่อนๆมาดูแล้วมันนี่ดูมันเป็นคู่โต๊ดเงินล้านเราชุดสองอีกชุดชุดหนึ่งเพื่อน เห็นมันเข้าเข้าทุกงวดเลยนะก็มาดู ว่าคู่โต๊ดเงินล้านชุดที่สองเราจะเป็นยังไง อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางฝากช่องฝากคำเตือน ครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> ขึ้นมาก่อนเพื่อน ถ้าเวลาพอจะให้ดูสามสูตรเลยเพื่อน ดูสามสูตร คลิปนี้เป็น เลขฝั่งละสี่ตัวห้าตัวเพื่อน ฝั่งละสี่ตัวห้าตัวเข้า ถ้าเลข ถ้าวิ่งเลขบน ต้องเอากลุ่มนี้เป็นนี่นะเพื่อนนะเอากลุ่มนี้เป็น ไปหมุนกันไปวิ่งกัน เนี่ยผมจะปิดไว้เอาวงมาแต่ละงวดเพราะว่ายังผมยังไม่ได้วงผมทำสูตรขึ้นมาแล้วก็ เลยมาให้เพื่อนดูไปพร้อมกันเลย งวดแรก งวดแรกออกหก หกห้าสอง ฝั่งซ้ายมือได้หลักร้อย ฝั่งขวามือได้ ห้า มาดูงวดถัดมา ฝั่งซ้ายมือได้สองตัว ได้ร้อยกับสิบ ฝั่งขวามือได้สามตัว เจ็ด สามแปด เข้าครบหมดเลย งวดถัดมา ฝั่งขวามือได้สองตัว เลยตัวเดียว ดูตัวชนนะเพื่อนนะงวดแรกนี่ดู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 อย่างนี้นะเปรียบเทียบใส่กันนะบางบางทีงวดตัวชนนี่ไม่มานะเพื่อนนะเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่มานะ เลขหนึ่งไม่มาแต่งวดนี้ตัวชนมา อืมต้องดู มางวดนี้ เลขหนึ่งตัวชนมาฝั่งนี้ได้กี่ตัวนี่ฝั่งนี้ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวตัวเดียวไหมตัวเดียวไม่มีศูนย์ไม่มีห้าไม่มีเก้า ตัวห้าเลขห้าชนไม่มา อืมต้องดูให้ดีเพื่อน มาตัวเดียว มางวดถัดมา มีเก้ามีเก้าเก้ามา เก้ามาแล้วหนึ่งตัว ศูนย์มา สามมา ฝั่งนี้ครบ ตรงๆอยู่นี่เลยเนี่ยเพื่อนนี่ เก้าศูนย์สามตรงๆอยู่นี่เลย สองเจ็ดสอง ฝั่งนี้ได้สามตัว ฝั่งนี้ได้เจ็ดตัวเดียว มางวดถัดมา ได้สองตัวเดียว ฝั่งนี้ได้เจ็ดตัวเดียว ได้คนละตัวสองสูตรไม่มีเลขแปด มางวดถัดมา ฝั่งนี้เห็นศูนย์มาแล้ว ศูนย์มาห้ามานี่ห้ามา ได้สองตัว ฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ห้าตัวเดียว ไม่มีหก งวดถัดมา ศูนย์มาแล้ว ศูนย์มาแล้ว มีอีกไหมไม่มี ห้าสามไม่มีได้ศูนย์ตัวเดียว มางวดถัดมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ครบสาม สามมา สามมาห้ามา ครบ แต่ตัวชน คนดูตัวชนนั่นเพื่อนนะบางงวดก็ไม่มาบางงวดก็มา <coughs> แต่ก็ในสูตรเข้ามาทุกงวด เจ็ดมา อ้าวมันได้เลื่อนให้ดู อ้าวเจ็ดมา เจ็ดมาฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ได้สอง ฝั่งนี้ได้สอง ฝั่งนี้ก็ได้สอง ไม่มีแปด ฝั่งนี้ครบสาม ฝั่งนี้ครบสามตรงๆเลยเพื่อนนี่ตรงๆเลยนี่ สี่เจ็ดสามสี่เจ็ดแปด ครบตรงๆ ฝั่งนี้ได้แปด ได้สี่ ฝั่งนี้ได้สองตัวได้สองกับหนึ่ง ได้หนึ่ง ไม่มีสองไม่มีแปดได้หนึ่งตัวเดียว ได้หนึ่งได้สอง แค่นั้น มางวดถัดมา ฝั่งนี้ได้ครบ ฝั่งนี้ได้ศูนย์ตัวเดียว ฝั่งนี้ได้สี่มาสองตำแหน่ง ฝั่งนี้ครบ มางวดถัดมา เก้าห้ามา เก้าห้ามา ฝั่งนี้ได้หนึ่งครบ สองศูนย์นี่ครบ มางวดที่ผ่านมาฝั่งซ้ายมือมาครบ ฝั่งขวามือได้ สองตัว มางวดนี้ ย้อนว่าตัวไหนจะมา เขาไม่เคยผิดในจำนวนเลขสามตัวนี้ยังไงเขาต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง ตัวไหนจะมาเพื่อน ตัวไหนจะมา งวดนี้ <coughs> งวดนี้ถ้าเป็น ตัวเลขโซนกันก็มีเลขเลขเจ็ดโซนจะมาไหม เลขหกนี่ตัดออกไป เลขสี่เลขห้านี่เขาว่าไม่มาบนนะเพื่อนนะ เลขสี่เลขห้านี้ว่าไม่มาบน ดูตัวไหนจะมา เพื่อนชอบเลขสี่เลขห้าก็ไปนะเพื่อนนะ สี่ห้าหกนี่แต่เลขหกนี่ผมมั่นใจว่าไม่มาแน่นอนในสูตรเราสองปีกว่ายังไม่เคยมาตามตำแหน่งนี้นะเพื่อนนะ อืมที่จะวิ่งเพื่อนก็ลองดูว่า ตัวชนนี่ตัวเจ็ดนี่จะมาไหมเลขเก้าเลขเก้าจะมาอีกเพื่อนๆนี่เลขเก้านี่นี่ก็เก้านี่ก็เก้า หรือจะมาอีก เขาเคยมาตั้ง งวดก่อนนั้นก็เก้ามาแล้วงวดที่ผ่านมาเก้ามาสองตำแหน่งงวดนี้เก้าจะมาอีกไหม เดี๋ยวผมให้ดูอีกสูตรหนึ่งเพื่อนนี่ สูตรนั้นเดินสิบเดินหน่วยอย่างเดียว มันอยู่ในเล่มเนี่ยผมจะยกเล่มให้ถ่ายให้ดูเลยเพื่อน นี่ก็อยากสูตรไว้ สามสูตร วันนี้ให้ดูสามสูตร เพื่อนดูไว้นั่นเพื่อนนะ อันนี้ที่ผม นี่ไว้นี่มันก็ มีเก้ามีเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือก็เจ็ดสามเก้าอ่ะที่จะไปน่าจะไปเล่น อ่ะดูสูตรฝั่งนี้เพื่อนนี่ เลขสามตัว หมดแรกมาสองตัว เดินสิบเดินหน่วยนั้นเพื่อนนะแถมร้อยนี่ อันนี้มา มาสิบ งวดถัดมานี่ มาหน่วย เลขเจ็ด งวดถัดมามาหน่วย อันนี้เดินสิบหน่วยแถมร้อยแต่หน่วยนี้ไม่เคยพลาด สิบหน่วยไม่เคยพลาด ได้หลักสิบ ได้ร้อยสิบ ร้อยสิบ ได้ร้อยสิบ ได้สิบ ได้หน่วย ได้สิบ สิบหน่วย ได้หน่วย อืมวงผิดนี่หน่วย นี่ก็ได้หน่วย อันนี้ได้สิบหน่วย ได้สิบหน่วย วันนี้ได้หน่วยตัวเดียวเลขสอง มาครบสามตัวบน ได้ร้อยสิบ เลขตัวเดียว ได้หน่วย วันนี้ผ่านมาได้ สองตัวเลขเก้า เหมือนกับงวดก่อนนู้นเลยเหมือนกับสี่สี่และเก้าเก้าเนี่ย มางวดนี้หนึ่งนี่ไม่น่าเล่น ตัวนี้ก็ว่าไม่มาบนแล้วมันก็เหลือเลขสามตัวเดียว เหลือเลขสามตัวเดียวนั่นเพื่อนนะเหลือเลขสามตัวเดียว <coughs> เดี๋ยวไปดู สูตรนี้เหลือเลขสามตัวเดียวที่ต้องเล่นนั้นเพื่อนนะผมว่าน่าจะเล่นกว่าทุกตัว มาดูฝั่งนี้ เมื่อเลขสามมันเด่นอยู่เลขสาม เมื่อเลขสามมันเด่นอยู่เลขสามสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะเอาว่าเลขสามนี่ไปจับสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะ เอาเลขสามเนี่ยมันมาชนกันกับสูตรเมื่อกี้นี้ เหลือสามนี่เพื่อนก็มาเล็งใส่นี่เลยสามเก้า สามเก้า สามเจ็ด สามเก้าสามเจ็ดนั้นเพื่อนนะมันมีอยู่แค่นี้ ที่จะมามีสามเก้ากับสามเจ็ด สามเก้ากับสามเจ็ดนั้นเพื่อนนะผมว่าต้องมาสิบมาหน่วย ลักษณะนี้ คือตามตัวเลข ตามตำแหน่งเลขมันมา ต้องสามเก้าสาม ต้องสามเก้าสามเจ็ดแค่นั้นนั้นเพื่อนนะ งวดนี้ตัวชนอาจจะมา ตัวชนสองตัวนี้นะจะมามีสามเก้ากับสามเจ็ดนั่นเพื่อนนะผมมั่นใจ เลขมันชนกันอย่างนี้ ต้องมีสามเก้ากับสามเจ็ดแค่นี้ อืม อืม ลักษณะมันเป็นอย่างนี้แล้ว เอาคู่โต๊ดเงินล้านเก่าคลิปที่ผ่านมามาดูเพื่อนเนี่ยมันชนกับเลขสามแล้ว เพราะฉะนั้นสามลูด เอาสามลูดนั้นเพื่อนนะ เอาสามลูดถ้าสูตรนี้เขากลับมาเดินต้องเป็นเลขสามเพราะงวดที่ผ่านมา เขามาตัวแทนงวดนี้เขาอาจจะถ้าเป็นอย่างนี้เลขสามเด่นที่สุด ในบรรดาสิบหน่วยในบรรดาสิบหน่วยเลขสามเด่นที่สุด อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามผมให้เลขสามเด่นที่สุดเพื่อนๆสามลูด สิบหน่วย สามลูดสิบหน่วยเพื่อน ออกไม่ออกเดี๋ยวก็รู้กัน ออกแน่นอนแต่เลขเราจะไปตรงกับกองสลากเขาไหมงวดนี้สัญจรด้วยเพื่อน ถ้าสามไม่มาก็ต้องเลขแปด แต่แปดนี้มาสิบมาหน่วยไม่ได้ อ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามเด่นที่ที่สุดนั่นเพื่อนนะเลขสามตัวเดียว สิบหน่วยเด่นสิบหน่วยแค่เลขสามตัวเดียว อ่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ